Stars are falling to your hair, stars are falling to your lips, soul to soul and hand by.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTuber Channel Thailand ครับสวัสดีครับพี่น้องๆ FC ทุกท่าน และทีมกู้ภัยปลวกแดง และก็ข่าวสามระยองด้วยครับสวัสดีครับพี่ๆน้อง อยู่กับผม YouTuber Channel Thailand ครับ ตอนนี้กินข้าวรวมทีม
บอก TikTok แล้ว บอกยูทูบแล้ว
อร่อยไหมเขื่อนอร่อยไหม <laughs> ใส่อะไรหน้าว่าอร่อย แต่มือไม่หยุดเลยเนาะ
แจ็คปิดพัดลมให้หน่อย
ฮะ
ปิดพัดลมให้หน่อย
ถามมาเองเลย <laughs> ลมเย็น <laughs> ส้มตำของอร่อยอร่อยครับวันนี้ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีพี่ๆกู้ภัยปลวกแดงกู้ภัยสามระยอง กู้ภัยทีมกู้ภัยของปลวกแดงทั้งหมดเลยครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม
พวกนี้มาแล้วหกอังกอร์นี่นะส่วนหกศูนย์ มันก็หกตามหกเองมันก็หักเงือก ก็มาตรงนี้
ผมซื้อข้าวมา7 ถุงนะ ซื้อมาให้ใครบ้างรู้ไหม
คลิปนี้ไม่มีอะไร
7 ถุงนี่คือมันคนละสองสองสองผมถุงหนึ่ง ถุงเดียวก็อิ่มแล้ว พวกนี้ถุงเดียวไม่อิ่มหรอก2 ถุงก็ยังไม่อิ่มเลย
จริงอ่ะจริงอ่ะถุงเดียวไม่อิ่มอ่ะ <laughs> เห็นตัวใหญ่ปึ๊กเลยอ่ะ
ท็อป2 ถุงไม่หมดไม่อิ่มเลย
โอ้
เขากินแบบนั้นแหละเขามีแรงเยอะ
ว่าถุงเดียวอิ่มแล้วนะนี่ล่อ2 ถุงไม่ไหวหรอกนะ
เอาหนีแล้ว
น่าอร่อยน่าอร่อย
อร่อยไหมเลย
<laughs> ไอ้อร่อยก็ดูเลยซอยข้าวซอยข้าวเลย
ปักมันหนึ่งเจ็ด
โอเค
ถึงไม่หกบาทได้
คลิปนี้ก็
บาท หกเรื่อง
เนี่ยไม่
เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
โหปักเอา ไรจุก
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ปักกำลังวิ่ง
สำหรับคลิปนี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้สวัสดีครับผม